ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lenthidin Channel Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันทร์นะครับ วันนี้อยู่กับผมคุณต้อ Lenthidin นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะใกล้กับชุมชนนะครับ เราจะอยู่ในชุมชนนี้ก็ห่างชุมชนประมาณสักประมาณหนึ่งกิโลฮะ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมที่ดินว่างเปล่าหนึ่งแปลงนะฮะ เป็นแปลงใหญ่ๆผืนใหญ่ๆนะฮะ ในที่ประมาณสามร้อยไร่นะฮะ เอกสารเป็นโฉนดครับพี่น้องครับเป็นในเรื่องของสวนยางแล้วก็ที่ว่างเปล่านะฮะ ปะปนกันผสมกันนะฮะ มาอยู่ในพื้นที่ของตำบลวังใหม่ อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีครับ เราจะแยกห่างจากถนนสุขุมวิทเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็อยู่ประมาณสักนะฮะ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรครับ คือเวลานะฮะ ที่พี่น้องซื้อกันไปแล้วนะฮะ จะเห็นจากตัวอย่างด้านหน้าของผมนะฮะ เขาก็จะเปิดในเรื่องของยางพาราออกนะฮะ ส่วนหนึ่งเขาก็จะปลูกกล้วยไข่นะฮะ ลงในเรื่องของทุเรียนนะฮะ เพราะว่าพื้นที่บริเวณที่เนี่ยปลูกทุเรียนได้ แล้วก็มีในเรื่องของแหล่งน้ำแหล่งท่าเนี่ยเพียงพอเลยนะครับ และผมอยากให้สังเกตตรงนี้นิดนึงครับ ในเรื่องของนะฮะระบบไฟสามเฟสนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้องจะเห็นว่ามีไฟสามเฟสเข้ามานะครับซึ่งจะอำนวยในเรื่องของความสะดวกในเรื่องของการ set up ติดตั้งหม้อแปลงหรือทำเรื่องของโรงงานทำฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะหรือถ้าเกิดชอบในเรื่องของผลไม้เศรษฐกิจในเรื่องของทุเรียนตอนนี้ก็มาแรงมากๆนะครับ ด้านหน้าของผมนี่นะฮะจะเป็นหลักแนวแบบนะฮะหลักปูนนะฮะแดงสลับเหลืองนี่นะฮะก็เป็นหลักระยะระยะของแต่ละแปลงแต่ละแปลงนะฮะแยกเข้ามา สี่ร้อย เมตรครับ ปลายทางของเขาก็คือเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นั่นก็คือคลองวังตะโนดนั่นเองนะครับ ไม่ไกลจากแหล่งน้ำนะฮะซึ่งน้ำเนี่ยถูกเติมมาจากเขื่อนปะแกดนะฮะสำหรับในเรื่องของราคานะครับพี่น้องที่ดินว่างเปล่า สามร้อย ไร่นะฮะเอกสารเป็นโฉนดแปลงนี้นะฮะเปิดทำการขายกันอยู่ที่บนเพจ Lenthidin นะครับในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะฮะต่อไร่นะครับถ้าพี่น้องสนใจนะฮะสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต้อ Lenthidin นะครับหรือพี่น้องจะติดตามผมนะฮะบนช่องทางของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เทปนี้นะครับ เดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ คลิปหน้านะครับ เทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ